นะครับนี่คืองานสีเดียว ส่วนงานหลายสี รูปเสือ สีที่หนึ่งสีดำ สีที่หนึ่งสีดำ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน
อ๋อเสียงเป็นช็อตๆนะอ๋อ
สีส้ม ภาพหลายสีอยู่ในคอม ดึงเข้ามาในคอมใช้ Photoshop เห็นไหมเสร็จแล้วไอ้ที่บอกว่าหัดใช้เครื่องไม้เครื่องมือในคอมอ่ะก็คือการสร้างบวกสร้างลบนี่แหละ ใส่ mark บวก mark ลบ เอาเมาส์ไปคลิกคำสั่งสีส้ม จิ้มตรงไหนที่มันเป็นสีส้ม จิ้มบวก จิ้มลบ ดึงออกมา1 layer นะสีน้ำเงิน2 layer สีแดง3 layer สีเหลือง4 layer สีดำ5 layer อะไรอยู่ตำแหน่งเดียวกันบวกลบ แต่ลายคนละสีจะอยู่คนละตำแหน่ง เมื่อเราได้5 layer มาเสร็จแล้ว สั่งให้ทุกสีเป็นสีดำทำให้มันเป็น AI แล้วก็สั่ง print สีที่1สีที่2สีที่3สีที่4สีที่5โอเคไหมนี่คือการทำงานหลายสีนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำสีเดียวให้ดูก่อนว่า feeling ในการทำสีเดียวกับหลายสีมันต่างกันตรงไหนนะฮะผมจะเปิดบล็อกสีเดียว เอารูปหมาป่าตามมาเสร็จแล้วหัวข้อนี้นะครับ เอากาดเก็บโอ้ย
อุ้ยหลุด
เมื่อกี้มีใครทำหกบ้าง ไม่มีเลย เห็นไหมโอ้โหมือใหม่เซียน เห็นไหมโอเคเริ่มเก็บ
ต้องมีกระจกสองสี
ไอ้ที่มันหกเยอะๆเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมสอนด้วยลานปาดแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยนะครับเปิดไฟแดง มาร์คไม่ได้ใช้แกะออกกระจกพยายามคงความใสเอาไว้ขออนุญาตดู
ไฟแดง
ขวาสุดอันสุดท้าย ของใคร
ขวา
ของใครทำ
ของหนู
โอเค
เสร็จแล้ว
ขวาสุดอันแรก
อย่า
โอเค ผ่าน
ของผมของผม
ซ้ายสุดอันสุดท้าย
ผมมา
โอเคมีนิดๆหน่อยๆโดนอะไรไม่รู้
โดนมือครับเมื่อกี้
โอเค นั่นแหละโอเค
ครับ
ไม่โอเค
จะได้
<coughs>
ล่างอย่างไวเลย
ให้รู้ได้ใช่
สองรู้แล้วใช่ไหม
โอเคสองรู้เลยเพราะฉะนั้นห้องมืดไม่จำเป็นต้องมืดมากจะต้องมีช่องแสงให้เราดูไง เห็นป่ะ
หนูอะคะ <laughs> เป็นไง
ผ่าน เนี่ยก็คือมือโดนนิดหน่อย
ครับโดนมือครับ
นะครับ นี่เราไม่ได้ซีเรียส ครับ
อย่างนี้ต้องซื้อบล็อกอย่างน้อยก็4-5 อัน เผื่อได้4-5 สี
ผมจะเปิดบล็อกสีเดียวมือจำไว้เวลาเข้าห้องมืดห้ามเปียก ห้ามเลอะ ไปจ้างเขาปริ้นแผ่นนี้10 บาท
อืมไม่ต้องซื้อเครื่องปริ้น
เราไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องไปรับผิดชอบเรื่องหมึก เรื่องเครื่องเราไม่ได้หูงานเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ
อันนี้หันทางตามจริงเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องแบบไปตัดไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้อง เอาบล็อกมาวาง
เปิดไฟสีแดงก่อน
บล็อกเลย
นี่สีเดียวนะ ดูอะไรดูตัวหนังสือให้ขนานกับตั้งฉากกับขนานกับบล็อก
อืม
เห็นไหม เพราะว่าเวลาเราลงสีแล้วเนี่ย เวลาเราลงสีแล้วเราจะไม่เห็นสีตรงนี้ เราจะดูแค่ตรงนี้ เห็นไหมก็คือให้ตัวหนังสือเนี่ย ตั้งฉากโอเคนะครับ เคยได้ยินคำว่าอัดบล็อกสกรีนไหม คนแก่เนี่ยเวลาเขาเห็นอะไรเขาจะชอบพูดตามที่เขาเห็น เอาวัตถุทึบแสงนะผิวเรียบทึบแสง วางทับไปที่บล็อก หาอะไรหนักๆอัดบล็อกหรือทับบล็อกไว้
อืม
ลุงทำอะไรอ๋อเขาอัดบล็อกอยู่ ที่มาเขาว่าอัดบล็อกเห็นไหม
ทับบล็อก
ทับบล็อก
อืม
ดูนะฮะ
เราใช้
ดูนะ
ไฟ
ตู้กระจกจึงจำเป็นต้องมีความหนา กันแตก
อืม
กระจกกับผิวหลอดห่างกัน20 เซนเพื่อจับเวลา3
อืม
นาทีถ้ากระจกกับผิวหลอดใกล้ก็ลดเวลา กระจกกับผิวหลอดไกลก็เพิ่มเวลานะครับ เอากระจกมาวางเอาลายมาวางเอาบล็อกมาวางเสร็จแล้วแผ่นเรียบทับ เราจะไม่ปิดกระจกเราจะปิดที่ตรงนู้น กันแสง
อืม
ถูกไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึง นาฬิกาจับถอยหลัง3 นาที
อืม
ปิดไฟแดงเปิดไฟนีออน
นอนไม่ติด
สตาร์ท โอเคไปรอข้างนอก ถ้าเราใช้ ballast starter มันจะ relay นิดนึงให้มันติดให้ครบทุกดวงค่อยสตาร์ท
น่าไปทำเองกัน
ทำไมต้องอัดบล็อกเชิญตรงนี้ครับ ทำไมต้องอัดบล็อก เอามือแตะที่ผิว มันลอยอยู่
อืมลอย
เห็นไหมมันเด้งได้เห็นไหม เนี่ยกดเห็นไหม
อืม
ถ้าเราไม่อัดบล็อกเอาฟิล์มวางเอาบล็อกวางมันลอยอยู่ โดยเฉพาะงานของเราอ่ะ หรืองานที่มีความละเอียดสูงอ่ะจะต้องแนบที่สุดเท่าที่จะแนบได้
อืม
นะเช่นงานแก้วลายเส้นเล็กๆงานพิมพ์นามบัตรลายเส้นเล็กๆนะครับ <coughs> ดูนะเวลาอ่านบล็อกเกิดอะไรขึ้นดูที่ตรงหนุมานนะ ชัดเห็นไหมหรือตรงพระขันน่ะ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่อัดบล็อกแสงมันจะฟุ้งภาพจะไม่คม นะครับ
อืม
3 นาที จับจากอะไรกระจกกับเพชรหลอดห่างกัน20 เซน นะฮะพอ3 นาทีเสร็จปิดไฟในออนเอาที่ทับบล็อกออก ยกบล็อกออกมา จุ่มบล็อกลงไปในกระมังน้ำ ตรงไหนที่โดนแสงจะกลายเป็นฟิล์มสีฟ้า ตรงไหนที่ไม่โดนแสงจะขึ้นมาเป็นลาย
อืม
เอาฟองน้ำลูบข้างในแรงๆลูบข้างนอกเบาๆข้างในแรงๆข้างนอกเบาๆเมื่อกี้ไปล้างมือ สีฟ้าออกง่ายไหม
ออก
ง่าย
อ้าวคือมันเป็นขี้ผงมันก็จะออกมาล้างมือแหละ
อืม
นะครับ ถ้าน้ำยาไวแสงมากไปไฟมากไปเวลามากไปล้างไม่ออก พอมากไปมันเลยคำว่าขี้ผงเป็นแป้งเปียกเพื่อมาขึ้นเป็นฟิล์ม น้ำยาไวแสงน้อยไปไฟน้อยไปเวลาน้อยไปลายหลุด โอเคไหม แล้วเวลาขัดข้างในแรงๆได้ขัดข้างนอกเบาๆ ถ้าขัดข้างนอกแรงๆเกิดอะไรขึ้นลายหลุด
อืม
เพราะอะไรกระอัดและหยอดข้างไหน
เดี๋ยวข้างนอก
ข้างนอก
มาก
ไอ้ตรงนี้ที่มันขัดแรงได้เพราะว่ามันมีผ้าขวางไว้ไง นะฮะ นะครับ เมื่อ เสร็จแล้วก็เช็ดแล้วมาตากแดดหรือตากพัดลมให้แห้ง นะครับโอเคตามมา
แล้วไม่ขัดได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ขัดได้ไหมลายแล้วขี้ผงมันก็ไม่ออก
อืม
อ๋อนี่คือเวลามาตรฐานเนี่ย
ครับถ้านานไปล้างไม่ออกไง
2 นาที
อืม
เห็นไหม
2 นาที ใช้ไฟไล่แสง อืม ไป
โอเค3 นาทีเสร็จ
ปิดไฟ
ปิดไฟ ยกบล็อกออก ตอนนี้เรากำลังทำงานสีเดียวอยู่นะ เห็นลายยัง
ยังครับ
ต้องไปล้าง
ยังนะ โอเค ต้องโดนน้ำก่อน
อ๋อ ไอเราก็คิดว่าแผ่นกระดาษมันติดไปเลยงง
มา
ว่าทางนี้ได้ไง
ดูนะฮะ เวลาปล่อยบล็อกลงน้ำจับเอียง45อย่างงี้ ดูนะ เอียง45อย่างงี้ ให้มันจมน้ำไปเลย
อืมเนี่ยลายออกมาแล้ว
อ๋อ
ลายมันก็ค่อยๆมา
หนูคิดว่ากระดาษอันนั้นมันติดไปกับอันนี้เลย
อ๋อไม่ ใช้ได้อีก
อ๋อ
ไอ้ที่เขาบอกจะเก็บบล็อกของเราเป็นอย่างดีเขาไม่ได้เก็บบล็อกหรอกเขาเก็บฟิล์ม
อ๋อ อ๋อ
เมื่อเวลาส่งมอบงานเสร็จ มีงานใหม่ทำใหม่พอลูกค้าเก่ากลับมาก็เอาไอ้ฟิล์มเก่ามาขึ้นลายพิมพ์เสื้อคืนนี้เข้าไป
อืม
แช่ไว้จนกว่าเราจะเห็นภาพเด่นชัด นะครับ พอเห็นภาพเด่นชัดเสร็จ กดให้จมน้ำเอาฟองน้ำลงในให้ทั่ว คว่ำบล็อกกดให้จมน้ำเอาฟองน้ำลูบผ่านเบาๆตรงไหนบางจะออกก่อนเห็นไหมตรงไหนหนาจะออกทีหลังเห็นไหมฮะ ถ้ายังไม่ออกแช่ไว้กดข้างในแรงๆ แล้วก็ลูบข้างนอกผ่านเบาๆ เสร็จแล้วเปิดน้ำ เราได้ลายที่เราต้องการ
อืม
เห็นไหมฮะมันก็จะมีพวกขี้ผงคาอยู่ตรงลาย นะฮะแล้วก็ใช้แรงดันน้ำ นะฮะ เราได้ลายที่เราต้องการเห็นไหมโอเค สลับผ้าเช็ดให้แห้ง